สวัสดีค่ะ พี่นิกจากเพจที่ดินสวยตองแปดนะคะ จะพามาดูที่ดินพรีเมียมแปลงเล็ก ใกล้ศูนย์คมนาคมทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรงพักโรงพยาบาลสถานที่ราชการต่างๆนะคะ ใกล้ มีธนาคารไทยพาณิชย์มีโลตัสมีเซเว่นนะคะ คือคลองสิบหนองเสือ เป็นที่ดินแปลงเล็ก เป็นโครงการเก่าของจัดสรรเดิมนะคะ ก็คือ หกสิบสองจุดห้า ตารางวา ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำเลแปลงเล็ก ราคาไม่แรงนะคะ ดาวขั้นต่ำ สามหมื่น บาท เป็นโปรโมชั่นเปิดวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ ยี่สิบหก มิถุนาค่ะ จากปกติเราจะดาวกันที่ ห้าหมื่น นะคะ แต่พอเรามีโปรโมชั่นจัดวันที่ ยี่สิบหก นี้จะเหลือแค่ดาว สามหมื่น นะคะ ที่ดินมี หกสิบ แปลงค่ะ อย่าช้านะคะ ช้าไม่ได้ โครงการของเรานะคะ แต่ละแปลงที่ออกมาคือวันเดียวหมด จบทุกครบทุกแปลงนะคะ นี่คือสถานที่จริงของที่หนองเสือคลองสิบค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆ สามารถปลูกสร้างได้ทันทีโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังมองหาที่ดินที่สามารถการเดินทางสะดวก น้ำไฟพร้อมทุกแปลงนะคะ ผ่านหน้าแปลงเลย เนี่ยค่ะ ลูกค้ารีบจองกันนะคะ